สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ลานกลางแจ้งแพร่งภูธรนะคะ ในงานบ้านในฝันวันดอกไม้บาน เทศกาลชุมชน ดนตรีศิลปะและเยาวชนค่ะ โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสค่ะ
เทศกาลชุมชนดนตรีศิลปะและเยาวชนสร้างสรรค์ บ้านในฝันวันดอกไม้บาน จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม ในวันเสาร์ที่ สอง และอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ลานกลางแจ้งแพร่งภูธร โดยกลุ่มดินสอสี และวงโฮปแฟมิลี่ โดยเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์เยาวชนและครอบครัว โดยเริ่มจากการชมชุมชนเก่าแก่บริเวณแพร่งภูธร แล้วร่วมกันทำศิลปะทำมือสร้างสรรค์ ซึ่งจัดโดยกลุ่มเยาวชนอาสาหัวใจเพื่อเธอร่วมจัดกิจกรรม
บ้านในฝันนะคะวันดอกไม้บานในวันนี้เนี่ยเราจัดกันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานโดยมีจุดประสงค์นะคะคือว่าอยากจะให้ในเมืองแบบเราเนี่ยมีกิจกรรมศิลปะที่สร้างขึ้นสำหรับคนทุกคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ทำได้คุณลูกก็ทำได้ได้ใช้เวลาร่วมกันผ่านกิจกรรมศิลปะน่ารักแบบนี้นะคะที่สำคัญงานนี้จัดขึ้นโดยอาสาสมัครที่เป็นเยาวชนนะคะพี่เลี้ยงในซุ้มต่างๆเนี่ยอายุไม่เกินมัธยมหกนะคะทุกคนสามารถที่จะ มีจิตใจอาสาแล้วก็สร้างกิจกรรมดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้ทำร่วมกันค่ะ
กิจกรรมในงานเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมศิลปะทำมือ เช่น กิจกรรมย่ำดินสร้างบ้าน จากกลุ่มอนุรักษ์เขาชะเมาจังหวัดระยอง กิจกรรมผ้ามัดย้อมโดยใช้สีจากเปลือกไม้ป่าชายเลนชนิดต่างๆ จากกลุ่มเยาวชนอนุรักษ์ป่าชายเลน โรงเรียนตะบูนวิทยา จังหวัดเพชรบุรี กิจกรรมเรียนรู้ธรรมชาติโดยศิลปะวิธี จากมูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์ และการปักผ้าลายพื้นเมือง จากเด็กๆชนเผ่าม้งและลัวะ จากโครงการเรียนรู้กู้บ้านเกิด และถนนเด็กเล่น จากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก
แล้วก็บรรยากาศดีบังเอิญว่าวันนี้ลมเย็นดีด้วย ก็รู้สึกดีมากที่เห็นครอบครัวต่างๆ พาลูกมาเล่น มันมีกระบะทราย แล้วก็มีแบบม้าก้านกล้วย จะเห็นเด็กหน้าตาที่ควรจะเล่นคอมพิวเตอร์ได้ถือไม้ก้านกล้วย แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีครับสำหรับกิจกรรมที่ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพราะว่า ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันระหว่าง ผู้ปกครองนะฮะแล้วก็อย่างส่วนส่วนหนึ่งก็คือว่า ศิลปะที่ที่ที่มีขึ้นในพื้นที่เนี่ยสามารถนำมา เป็นแรงจูงใจให้เด็กได้ ได้ศึกษาได้ได้ได้เรียนรู้
และในช่วงเย็นมีการแสดงของคณะหุ่นล่อแสงเรื่องกระต่ายกับเต่า โดยเด็กๆจากชุมชนสามพระยา และการแสดงลิเกจิ๋วจากจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งแสดงได้อย่างน่ารักประทับใจผู้ชมเป็นจำนวนมาก
ขอสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ
ต่อท้ายด้วยคอนเสิร์ตเพลงใสๆจากกลุ่มกระต่ายในดวงจันทร์ และเจี๊ยบวัฒนาวีระยะวัฒนะ และวงโฮปแฟมิลี่ ด้วยบทเพลงใสๆอบอุ่นเป็นกันเอง ซึ่งบรรยากาศตลอดงานนี้เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น ที่ร่วมแบ่งปันกันทั้งเด็กเยาวชนและผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมงาน
และนี่คือกิจกรรมดีๆ เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนด้วยศิลปะและดนตรี เพื่อให้เป็นสังคมที่อุดมไปด้วยความรักความอบอุ่นของครอบครัวค่ะ เสาวนีย์เกิดผลรายงาน
เป็ดมันก็มีไข่ ไก่มันก็มีไข่ นกมันก็มีไข่ มันก็มีไข่กันทั้งนั้น ผมไม่ใช่เป็ดใช่ไก่ ทำไมมีไข่ เหมือนมัน